หากว่าเธอผ่านมาได้ยินเพลงนี้ คาดว่าเธอก็คงรู้ดีว่าเป็นฉัน มอบให้เธอคนเดียว อาจไม่เกี่ยวแต่สำคัญ เพราะฉันนั้นอยากให้เธอได้ฟัง จะเฝ้าแต่โทรโทรไปหาเธอเรื่อย เหนื่อยก็ยอม ก็ใจชอบเธอไม่เบา แต่ใจเจ้ากรรมไม่รู้เลย ว่าเธอไม่ชอบเรา ไม่สนและไม่เอา ไม่อยาก ไอ้สิ่งที่ฉันทำลงไป ใจสั่งมา อย่าโกรธเลยนะ คนดี ยกโทษให้ฉันนะแก้วตา คราวหลังจะไม่มา จะไม่โทร
เส้นจราจรมองไม่เห็นนะครับ ก็ฝากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับ ในเส้นทางจันดีฉวางนะครับ เส้นทางลัดที่มาผ่านหน้าวัดเพ็ญมิตรนะครับ ฝากด้วยแล้วกันนะครับ เส้นจราจรมองไม่เห็นนะครับ ทั้งซ้ายทั้งขวาแล้วก็ตรงกลางเลยนะครับ ก็มันเป็นอันตรายต่อการสัญจรนะครับ อาจจะทำให้เกิดอุบัติเหตุขึ้นได้นะครับ พอดีกลับมาจากทุ่งสงนะครับ ก็เลยนึกขึ้นได้ว่าเส้นนี้ความเสี่ยงสูงในยามค่ำคืนนะครับ ก็อยากจะฝากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนิดนึงนะครับ ช่วยปรับปรุงให้ประชาชนได้มีความปลอดภัยนะครับ แล้วก็คนที่สัญจรไปมาก็จะได้มีความปลอดภัยนะครับ อย่าลืมว่าเส้นทางทุกเส้นทาง คนในพื้นที่ หรือคนนอกพื้นที่มานะครับ เขาไม่รู้เส้นทางการเลี้ยวโค้งอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็มองไม่เห็นเส้นประเส้นกลาง มันก็อาจจะทำให้เกิดอันตรายได้นะครับ ก็ขอฝากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องหน่อยแล้วกันนะครับนะ เส้นด้านข้างซ้าย ด้านซ้าย ด้านขวานะครับ เส้นขาวนะครับ ไหล่ทาง แล้วก็เส้นตรงกลางนะครับ นี่ผมเลยวัดเพ็ญมิตรมาแล้ว มองไม่เห็นเส้นเหลืองเลย แล้วก็มองไม่เห็นเส้นขาวด้วยนะครับ ฝากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับ แล้วก็กรมทางหลวงชนบทนะครับ ฝากหน่วยงานเทศบาล อบต. นะครับ ประสานกรมทางหลวงชนบทมาปรับปรุงในจุดนี้หน่อยนะครับ ฝากด้วยแล้วกัน เพราะว่าอันตรายนะครับ <coughs> ชีวิตประชาชนจะได้อยู่ในความปลอดภัยของการใช้ถนนนะครับ มองแทบไม่เห็นเลยนะครับเส้นกลางมองไม่เห็นเลยดีกว่า นะแล้วก็เส้นข้างก็มองไม่เห็น นะครับ ฝากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องด้วยแล้วกันนะครับตอนนี้ก็ทาง Facebook ของผมนะครับทาง ไลฟ์สดนะครับไม่สามารถไลฟ์สดได้ตั้งแต่ คืนนั้นนะครับ ก็ต้องขออภัยสมาชิก Facebook เพจ สื่อมวลชนข่าวท้องถิ่นฉวางด้วยนะครับยังไงผมก็จะพยายามหาช่องทางที่ว่าจะไลฟ์สด เพื่อที่จะ ให้ ประชาชนนะครับเพราะผมเป็นสื่อกลางของประชาชนนะครับ ก็อยากจะ ช่วยให้ทุกท่านได้รับข่าวสารที่ ชัดเจนนะครับแล้วก็ ตรงไปตรงมานะครับ เพราะว่าไม่อยากให้พลาดเหมือนกันนะครับ นะ อยากจะให้รู้เรื่องข่าวสารเดี๋ยวนี้เทคโนโลยีนะครับมันมีเข้ามาเยอะมาก นะครับ ก็ อยากจะให้ทุกท่านนะครับ ได้รับทราบข่าวสารนะครับพอข้ามสะพานมานะครับก็จะเห็นเส้นนะครับตรงนี้ ในเขตเป็นเขตเทศบาล ฉวางนะครับก็ได้ตีเส้นอย่างสวยงามแล้ว นะครับส่วน ตั้งแต่ข้ามหัวสะพานไป นะครับจนถึงจันดีนะครับเส้นนี้ ประชาชนใช้ถนนบ่อยมาก นะครับก็ขอฝากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับไม่ทราบว่า จุดพื้นที่จุดนั้นเป็นเขตของอบต.ไหน ตำบลไหน ผมไม่มั่นใจนะครับ ก็ ขอความร่วมมือจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องด้วยแล้วกันนะครับฝากด้วยแล้วกันนะครับ แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อให้คลิปนี้ไปถึงผู้ที่รับผิดชอบในเรื่องนี้ นะครับ ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วย นะครับจะได้เรื่องนี้จะได้ไปถึง ผู้ที่ รับผิดชอบในส่วนจุดนี้นะครับ ส่วนวันนี้นะครับ ผม จ่าดำผู้รายงานข่าวหรือว่าผู้สื่อข่าวของสื่อมวลชนข่าวท้องถิ่นฉวาง นะครับก็ ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่เป็นกำลังใจให้นะครับ งานนี้ผมทำได้ ผมทำด้วยการที่ว่าผมลงทุนของผมเองนะครับแต่ผมก็อยากให้ประชาชนชาวอำเภอฉวางนะครับ ควบคุมถึงอำเภอฉวางเลยนะครับใครมีข่าวอะไรก็โทรมาแจ้งนะครับ <coughs> แจ้งล่วงหน้านิดนึงก็ดี นะครับเผื่อผมติดธุระ เพราะผมก็มีธุรกิจของผมนะครับแล้วก็ ก็มีช่อง รับถ่ายทำวิดีโอถ่ายภาพนะครับ ช่องนั้นจะเป็นช่องที่ว่า งานศพงานแต่งงาน งานบวชหรืองานอะไรก็แล้วแต่ที่ท่านต้องการให้ผม ไลฟ์สดเพื่อบันทึกภาพเก็บไว้ให้กับ เจ้างานนะครับ หรือว่าส่วนตัวของท่านเองนะครับ เก็บไว้ดู ในยามที่ว่า ผ่านไป1ปี2ปี3ปี4ปี ภาพพวกนี้ก็ยังอยู่ นะครับ ก็ขอฝากด้วยแล้วกันนะครับ ตัวนี้เป็นการสนับสนุนนะครับ ผมก็หารายได้ตัวนี้เพื่อมาสนับสนุน ช่องสื่อมวลชนข่าวท้องถิ่นฉวางนะครับ เพราะมีค่าใช้จ่ายในจุดนี้ผมก็ช่วยได้เท่านี้นะครับ อยากจะให้ประชาชนได้รับข่าวสารที่ ตรงไปตรงมานะครับ แล้วก็ช่วยในเรื่องของเศรษฐกิจ ใน อำเภอฉวางนะครับ ในอำเภอฉวางเลย นะครับ ก็ตอนนี้ไฟนะครับ ไฟที่ อำเภอฉวางก็ ติดเสร็จเรียบร้อย น่าจะเรียบร้อยนะครับ ในส่วนของ ตลาดเหนือ นะครับ ในจุดนี้ไฟ อำเภอฉวาง ใครมาขับรถมอเตอร์ไซค์มานะครับ มายกครัวกัน นะครับ ก็มาชมดูได้ นะครับ นะ เรียนท่านนายกแล้วกัน ถ้าเกิดถี่กว่านี้ก็สวยนะ <laughs> นะหรือว่าวิ่งด้านข้างด้วยก็ดีก็สวยเลยนะครับ เล่นไฟหน่อยเล่นไฟหน่อย นะครับ เพิ่มไฟหน่อยให้ประชาชนได้ถ่ายรูปเช็คอินกันไป นะครับ จุดนี้ อยากจะ ผมอยากจะทำ อำเภอฉวางนะครับ เขตพื้นที่เทศบาลตำบลฉวาง นะครับ เป็น จุดท่องเที่ยว ของแหล่ง ตลาดย้อนยุค นะครับ เป้าหมายของผมก็คืออยากจะมีจุดนี้ นะครับ ก็คือฝากท่านผู้นำทุกท่านนะครับ ทุกหน่วยงานนะครับ ถ้าเกิดว่า รวมถึงประชาชนในเขต เทศบาลตำบลฉวางนะครับ ในเขตเทศบาลตำบลฉวาง ถ้าท่าน สามารถปรับปรุงร้านตัวเองให้อยู่ในสภาพที่สวยงามไม่ต้องสร้างใหม่ก็ได้นะครับ แค่ทาสีลงชะเล็กไม้ให้ดูดีขึ้นนะครับ ร่วมมือกันเพื่อที่จะ ทำให้อำเภอฉวางนะครับ มีสถานที่ท่องเที่ยวมีสถานที่เช็คอิน นะครับ ดูให้สวยขึ้นนะครับ มันก็จะ ทำให้การเศรษฐกิจของอำเภอฉวาง นะครับ ไปได้ดีขึ้น นะครับ ประชาชนก็จะมีรายได้ ทุกท่านก็จะมีรายได้ มีความคลึกครื้นในการท่องเที่ยว มีความคลึกครื้นในจุดถ่ายรูปเช็คอิน นะครับ ก็ ช่วยๆกันนะครับ ทุกท่านมีส่วนร่วมเสมอนะครับ ในการช่วยเหลือให้เขตเทศบาลตำบลฉวางได้มีความเจริญรุ่งเรืองต่อไปนะครับ ก็ฝากด้วยแล้วกันนะครับสำหรับการพัฒนาเศรษฐกิจนะหรือว่าการกระตุ้นเศรษฐกิจ ผมก็พยายามที่จะถ่ายรูปออกมาให้ดูสวยใครมีมุมไหนก็บอกแล้วกันนะครับ ก็จะช่วยในการพัฒนาเศรษฐกิจ กระตุ้นเศรษฐกิจของอำเภอฉวางนะครับสำหรับวันนี้นะครับขอบคุณมากนะครับที่ติดตามนะครับ ช่วงนี้ไลฟ์สดใน Facebook ยังในเพจสื่อมวลชนข่าวท้องถิ่นฉวาง โดน stream ออกไปนะครับ ไม่สามารถไลฟ์สดได้ก็ผมจะพยายามหาช่องทางในการไลฟ์สด เพื่อนำดำเนินการไลฟ์สด ถ่ายทอดสดข่าวที่อยากจะให้ประชาชนได้ติดตามนะครับ ขอเป็นช่องทางในการตัวแทนของประชาชนในการบอกข่าวสื่อต่อไปนะครับ มีอะไรก็แจ้งเข้ามาได้นะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ